วันนี้พวกเราจะมาเดินทางด้วยการติดรถคนอื่น
แล้วทำไมพวกเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
จะมีชีวิตรอดได้ไหม ไปรับชมกันเลย
พวกนายอิ่มกันหรือยังเนี่ยฮะฉันเริ่มจุกท้องแล้วเนี่ยเราจะเดินทางกันต่อแล้ว
ขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งเจ้ากบฉันยังไม่อิ่มเลยได้เพิ่งครึ่งท้องเองเนี่ย
งั้นไปเถอะฉลามไปเข้าไปกินข้างหน้าก็ได้ไปตรงนี้ก็พอกันละกันเสียเงินไปหลายบาทแล้วเนี่ย
เออก็ได้ก็ได้เดี๋ยวค่อยแวะร้านหน้าแล้วกันนะ
โอเคเคไปเราเดินทางกันต่อไปเถอะระยะทางมันอีกยาวไกล
แล้วแต่เรากำลังเดินทางไปไหนล่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
อ้าว โอ้ยไปแบบไม่มีจุดหมาย
และนายไปไหนอะเจ้ากบ
เออเอาหน้ามุดกำแพงทำไม ในหลงทางอ่ะ
หันหลังเดินแล้วนึกว่าตรงนั้นคือประตูเดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยการติดรถคนอื่นแล้วกันเพราะเมื่อกี้กินจนตังค์ไม่มีแล้วพวกนายไม่พอค่ารถแล้วว่ะ
โอ้ความผิดนายเลยอะเอเลี่ยนอย่ากินเยอะดิ
นายแหละโอ้โหกินช้าที่สุดแล้ว
กินเยอะที่สุดเสียเงินเยอะที่สุดแล้วนายแน่
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดูดิดูหัวเอเลี่ยนใหญ่กว่าพุงฉันอีกปะโถ
เฮ้ย
กินข้าวมันไม่ได้ขึ้นหัวฉลาม
เออมันต้องลงพุงสิ
เอ้ยหรือว่าขึ้นวะ
ไหนเอาสมองส่วนไหนคิดเนี่ยจะกรอบ
เอเลี่ยนนายเคี้ยวข้าวไม่กลืนเหรอหัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย
เฮ้ย
มาแล้วว่านายคือถ้าเกิดว่าเราจะเรียกรถคนอื่นใช่ไหมเราจะไปจะต้องมีป้ายก่อนเว้ยเพื่อทำการเรียกเขาน่ะและเหมือนว่ามีอาวุธให้เราเก็บด้วยเหรออ่าเก็บโอ้ของเยอะแยะโอ้
โอ้ยของเพียบเลยอ่ะ
นายลองชูป้ายนี่ป้ายมันเขียนว่าอะไรอ่ะดึงพล็อก
อุ้ย
เดี๋ยวเรามาถือป้ายนี้พวกนายแล้วก็มายืนข้างถนนเพื่อเรียกรถนะเผื่อเขาจะใจดีให้เราไปเอ้ยนี่ไงรถสวัสดีครับ
เฮ้ยดึงพล็อกครับดึงพล็อกดึงพล็อกเฮ้ยจอดจอดจอดแล้วเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยจอดแล้วเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นทางไหนขึ้นทางไหนนี่หรอปีนหรอ
เฮ้ยนี่นี่ทางนี้เจ้ากบทางนี้
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง
ไหนไหนไหนโอ้ย
เฮ้ยจะกราบอ่ะ
กระโดดลง
เจ้าก บ
มามาเดี๋ยวเราขึ้นรถคันใหม่มาเดี๋ยวเราขึ้นรถคันใหม่เฮ้ยเดี๋ยวไปหนึ่งพวกนายมันมียาด้วยเก็บยาด้วย
โอ้
ดึงพล็อกเสียดึงพล็อกอ่ะ โอ้ยจอดด้วยเฮ้ยแล้วไปจอดให้เลย
ไม่จอดไม่ว่าแล้วชนผมทำไมเนี่ย
ยืนอยู่ข้างนอกดีๆก็ยังเลี้ยวมาชนอะไรของเขาเนี่ย
เฮ้ยจอดแล้ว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 
เฮ้ยจอดแล้วจอดแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็วจะกดมาแล้ว
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปมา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 
ขอบคุณที่จอดนะครับ
อุ้ยเล่นรถบ้านด้วยอย่างสบายเลยอ่ะ
ตอนนี้เราเดินทางมาประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรแล้วทุกคนเราจะไปสู่ที่ที่เราจะไปซึ่งไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนกันนะครับ
ไปที่ชอบที่ชอบ
โอ้วิวดีมากเลยแต่ท้องฟ้ามันแดงๆนะเว้ยอะไรอ่ะ
ไอ้มืด
ไป ไปไป
เอา
อ้าว
เขาปล่อยเราอ่ะ
อ๋อเขาไล่เราโอ้โหแล้วไล่เรามาทางมืดแบบนี้
ไม่มีสิ่งปลูกสร้างเลย
ไอ้พวกนายนั่นมันทางย้อนกลับเว้ย
ไปไป
เฮ้ย
เดินทางนี้
ไปไปไปผู้ใหญ่มีตัวอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยขอขึ้นรถหน่อยรถตู้
อะไรอ่ะอะไรไอ้เรื่อง เฮ้ยนี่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 เขาให้เราขึ้นขึ้นได้ไหมอู้เดี๋ยวแล้วใครเต็มรถแล้ววะเนี่ย
พาใครมาด้วยเนี่ย
อุ้ยพวกคุณก็โบกรถไปเหมือนกันละครับเนี่ยจะไปไหนไปเล่นการแสดงมาเนี่ยดูชุดดิ
มีทั้งนักโทษมีทั้งพระราชาปะโถ
ไอ้รถเมื่อกี้ใจร้ายมากเลยอ่ะเนาะพาเราแบบมาที่มืดๆเอาแล้ว
เออ ดันพาเราลงเฉยอ่ะ
อ้าว
เขาก็ปล่อยเราแล้วว่ะ
เฮ้ยทางนู้นทางนู้นเหมือนมีบ้านเลยอ่ะเอ้ยเอ้ยเป็ดนี่หว่า
ไม่มีตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เออตัวสูงๆไงจะกราบอ่ะ
เฮ้ยอะไร
โอ้ยเมื่อกี้รถเกือบเฉียวพวกเรา
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรมาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โจมตีโจมตีเลยโจมตีเลยนี่ใช้อาวุธที่เรามี
เอ้ยตีเลยพวกนายพวกนายตีเลยฉันตีไม่ได้ฉันมีแค่ปลาย
อ้าวไม่ได้เก็บอาวุธมาเหรอ
ฉันไม่มีอาวุธอ่ะเฮ้ยจอด
โอ้ยไม่จะว่า
อ๋อ
จอดหน่อยจอดโอ้
อ๋อโอ้ยเจ้ากบระวัง
ยโอ้ยโดนยิงช่วยผมด้วย
ว่าช้า
ตีเลยทุกคน
โอ้ยจอดจอดหน่อยโอ้โหไม่จอดเลย
ไอ้จอดเอาไว้ก่อนเราโจมตีพวกนี่ไอ้มีกระดูกให้เก็บว่ะเก็บเลย
ไอ้แล้วเราจะเอายังไงดีกับไอ้ตัวเป็ดนั่นน่ะเจ้ากบ
เราต้องลองไปดูสิคนดูจะได้รู้ว่ามันคืออะไรดูสิโอ้แสดงว่าตีพ่อตีแม่มาเยอะแน่นอนอ๋อเป็นนี่หุ่นเว้ย
เขาเป็นหุ่นเฉยๆอ่
อ๋อ
เออมันเดินไม่ได้
ะ เฮ้ยฉันได้ปืนมาปืนสนิมอ่ะเจ้ากอบอ่ะ
นายจะยิงคนตายหรือนายจะเป็นบาดทะยักก่อนวะเนี่ย
เอเลี่ยนเอเลี่ยนและตรงนี้มีกระสุนด้วยมาเอาไปเลย
โอ้ยขอบคุณมากเลยอู้
อุ้ย สรุปแล้วต้องทำอะไรเนี่ยทุกคนครับไอ้รถคันนี้เราสามารถขับได้ไหมอะเราอาจจะมีรถเป็นของตัวเองก็ได้นะเว้ย
เออสำรวจสำรวจ
มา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 เอ้ยเปิดประตูได้ไหมอ่ะทุบหน่อยฮัลโหลเคาะประตูฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเหมือนจะทำอะไรไม่ได้เลยทุกคนครับนี่ไงเช้าแล้วเรามาเรียกรถกันเถอะเราไปต่อดีกว่าไปนี่นี่มีรถมาฮัลโหลดึงพล็อกดึงพล็อกดึงพล็อก
เอ้ยดึงพลักก็ดึงพลักโอเคจอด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 
เอ้ยจอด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  มามามาอู่ที่นั่ง
โอ้ ย นี่รถสองแถวนี่นะใช่ไหมอ้าว
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเหมือนที่เดิมเลยอ่ะมันไม่ใช่ที่ใหม่ป่ะ
ใช่ว่าที่ใหม่นะ
ว่าที่ใหม่นี่จะกรอบอ่ะ
โอเคแล้วนี่คืออะไรไม่รู้เก็บมาก่อนพบชิ้นส่วนรถเฮ้ยอย่าบอกนะว่าชิ้นส่วนรถมันประกอบคันนี้ได้หรือเปล่า
ดึงพลัก
จอดไหมจอดไหมจอดไหมจอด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 
จอดจอดจอด เออมาเร็วมาเร็วฉันเรียกรถให้แล้วพวกนาย
อู้แล้วดูคนขับดิโคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ยโอ้ยตกใจหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
จอดแล้วเหรอ
เฮ้ยผมเพิ่งมาแป๊บเดียวเองครับคน
อ้าว
ไอ้
ขับ
เฮ้ยอะไร
กตีโดนตีกบ
เฮ้ย
ตีอะไรตีอะไรตี
โดนตี ตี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 ลิงเลยเออตีสัตว์ป่าเออ
ลุมเลยลุมเลย
เอาคนขับด้วยปะล่ะฮะ
คุณคุณไม่ดูผู้โดยสารคุณเลยนะมาโจมตีพวกผมอ่ะเอ้ยไปต่อแล้ว
เฮ้ยนั่งเลยหาที่นั่ง
เออหาที่นั่งเดี๋ยวมันปลิวจากรถ
นั่งไม่ได้อะมันมันไม่นั่ง
เออนั่งไม่ได้อะ
อ้าว
อ้าว
อ้าวมาดูบ้านตรงนี้มา
มาดูซิมีอะไรบ้างอ่ะ
มีของหรือเปล่าครับ
ถือไม้รอไว้เลยเผื่อเจออันตราย
มียามียา
โอ้โห
โอ้ยยาหมดก็มีเก็บยาไปเลยข้างล่างอ่ะช่วงคำถามประจำคลิ
คำถามประจำคลิป
ปถ้ามีคนโบกรถในตอนกลางคืนทุกคนจะรับไหม
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลยห้าร้อยโรสบาท
แล้วอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบและหลามใน Roblox ด้วยนะครับ
ไม่มีท่าทีจะผ่านมาเลยอ่ะเจ้ากอบรถอ่ะ
โอ้ยช่วยด้วยเถอะคนแถวนี้แปลกมากเลยมีทั้งแบบเหมือนศาสนาแปลกๆแล้ว
เออ
เฮ้ย
ก็มีคนตีกันด้วย
เฮ้ย งั้นเราลองเดินไปไหมเดินตามข้างทางแล้วก็ถือป้ายไปเรื่อยๆไหม
ก็ก็ดีนะ
ก็ก็มาก็ได้อะ
ดีกว่าอยู่เฉยๆเอ้ยแล้วอย่าถือปืนเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราเป็นโจร
ต่อให้ไม่ถือปืนอ่ะเขาคิดว่าเราเป็นโจรอยู่ดีนะเจ้ากอบมาอยู่ข้างทาง
เฮ้ยข้างหน้านี่พวกนายคิดว่าเหมือนตึกไหมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเหมือนเออมันเหมือนใต้ดิอุโมงค์หรอหรืออะไร
ว่ามันคือด่านนี่ด่านตรวจอ่ะ
ไปดูไปดูเขาบอกเป็น area restricted ประมาณว่าห้ามเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาตเหรอเฮ้ยนี่ไงหยุดเขาบอกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยใช้ยิงเลยได้เปล่าอ่ะ
หยุด คิดว่านี่เป็นเรื่องตลกหรอคุณยังไม่ผ่านเอ้ยเราห้ามไปหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
อะไรยิงยิงดิเอ
นี่
จัดการ
เลี่ยนยิง
เลยฉัน
เลยจัดการ
เลย
ยิงเลย
เลย
แล้วนี่แน่ใช้ reload เดียวใช้ reload นี่แน่
โอ้โหย
นี่แน่เอ
เออ
reload
อ
reload แล้วพวกนายบัง
ตีเลย
ยิง
เฮ้ยเฮ้ยมันจะตายไหมเนี่ยไม่เห็นเลือดมันเลยอ่ะ
เออ
เอ้ยหรือว่าเราห้ามมาตรงนี้หรือเราต้องเดินข้ามไปเลย
ใช้ยิงหัวเขาอยู่
เดี๋ยวฉันจะลอง
โอ้ตายแล้ว
เอาเรียบร้อยโอ้ยกระดูกอย่างเยอะ
โอ้ ยดับกระดูกอย่างเยอะเล ย
โอ้ยโอ้โห
จะกรอบเก็บไปเลยจะกรอบ
เก็บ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 
แล้วกระดูกมันเอาไว้ทำอะไรยังไม่รู้เลยอ่ะ
เอาไปทำซุปกระดูกหมูหรือเปล่า
ไหนมีของหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยรถตำรวจพวกนายรถตำรวจ
เฮ้ยเราตำรวจมา
โนโนโนโดนแล้วเหรอโดนแล้วเหรอนี่ไง
คุณพร้อมที่ถูกล็อกตลอดชีวิตหรือไม่ไม่ไม่พอ
เอ้ยเราโดนจับ
เอเลี่ยน
จะโดนจับจะโดนจับ
เอ้า เอาแล้วนายหลุดมาได้ไงนายโดนจับเมื่อกี้
อ้าว
ฉันยิงคุณตำรวจเลยอะจะเกิด
เฮ้ยมีรถมามีรถมาดึงพล็อกเร็วอย่าขวางถนน
ดึง
ดึง
อย่าขวาง
พลัก
พรักดึงพรัก
ถนน
ดึงพลัก
จอดเร็วจอด
จอหน่อยโอ้ยไม่มีน้ำใจไอ้คนไม่มีน้ำใจ
แค่นี้ก็ช่วยเหลือกันไม่ได้หรือไง
เออ
โอ้ยอันนี้ตู้ใช้กระดูกเจ้าก็เป็นค่าตังค์ไว้
มีรถเอ้ยมีรถมาแล้วมีรถมาแล้วดึงพล็อกดึงพล็อก
ดึงพลักโอ้
เอ้ยจอดมา
ยจอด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 
เห็นบิ๊กฟุตเดินผ่านถนนแล้วก็ไม่เคยเห็นอีกเลยเหรอ
แต่เมื่อกี้มีร้านขายใช้กระดูกด้วยไปซื้อไม่ทันนะ
เราไปก่อนเราเพิ่งมาถึง สี่พัน เมตรเอง
เออเราต้องรีบขึ้นเดินทางต่อนะฉลาม
เดี๋ยวมันก็มีอีกฉลามจะเชื่อแบบนั้นในกระดูกของนายเรามาประมาณเอาอยู่เขาอยู่อีกแล้วอย่าบอกนะนี่ไงเฮ้ย
เฮ้ย
ไปยิงยิงอีกแล้วอ่ะยิงทั้งวันเลยเอ
โอ้ ยมาดิมาดิ
อ
ทำไมกัน
เฮ้ยฉันขอปืนขอปืนนายเลยละกัน
อย่าอยู่บนถนนฉลามเดี๋ยวโดนรถ
โอ้โห
ฉลามหลบหน่อยฉลามหลบ
เก็บปืนด้วยเออเอาเก็บไม่ได้เนี่ยปืน
ดึงพลัก
โอเคจอด
เออ
เออ
เปิดประตูเลยเขาบอกให้เราจ่ายเมทคิดหนึ่งเพื่อการขี่ยอมจ่ายไหม
เฮ้ย
ฉันจ่ายฉันกดจ่ายเลยเออ
อ่ะฉันจ่ายด้วยฉันจ่ายอ่ะ
อ้าว
อ้าวโอเคมา
นี่ไงเดินขึ้นเดินขึ้นเลย
จ่ายแค่คนเดียวเหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่ฉันกดจ่ายไปแล้วอ่ะเอ้า
จอดำอีกแล้ว
อ้าว
ลักพาตัวอีกแล้วอ่ะเนี่ยอุตส่าห์จ่ายตังค์เลยนะเว้ย
อุ้ย เราโดนเขาหลอกหรือเปล่า
มีเครื่องบินตกด้วยอ่ะเจ้ากบ
เฮ้ยเออหวานน่าจะมีของดีไปดูก่อนไปดูก่อน
ขอดูซากเครื่องบินก่อนเลย
ไหนดูซิอาจจะมีของดีนะครับทุกคน
โอ้ยมีกระสุนปืน
มีขวานด้วยนี่ฉันหยิบขวานมาเลย
โอ้ย
เฮ้ยปืน
อาวุธสุดโหด
ปืนของนายเหรอเจ้ากบ
นี่เป็นปืนกลเป็นปืนกล ว้าว
กระสุนนะกระสุนมีไหม
มีอยู่สิบสามหน่วยเอเลี่ยนนายมี snipe ใช่ไหมนายลองมาล่าตัวนี้สิมันดูไม่เป็นมิตรเลยตัวเนี้ย
อ่ายิงเลยได้ไหม
โอ้ยกวางโมส
อ๋อกวางมูสโอ้ยโจมตีเราอยู่
ว้ายกวางกวางเนี่ยแหละไม่เป็นเม็ดโอ้โห
เออเออเออ
ว้า โอ้ยฉันนักรบพันขวานมาแล้
กระสุนหมดแล้ว
ว
เออล่าเลย
กระสุนหมดแล้ว
ล่าเจ้ากวางล่าเจ้ากวางเลยเย่
จัดการหน่อยฉันจะตายแล้ว
ฉันพยายามยิงอยู่เจ้ากบฉันพยายามยิงอยู่เออ
เอ อ
เออ
เก็บกระดูกเลยเก็บกระดูกเลยเจ้ากบอ่ะ
เก็บเลยเก็บเยอะเก็บเยอะอันนี้ก็เป็นลัทธิหรอหรือว่าอะไรทำไมมีคนตรงนี้เต็มเลยแล้วก็เหมือนบูชาเป็ดตัวนั้นน่ะ
ลัทธิบูชาไซเลนเฮดกันเหรอเนี่ย
นี่ไงโอ้โดนชนปิวโอ้ยเราอย่าไปใกล้มันดีกว่าเดี๋ยวเราจะโดนชนปิวแบบนั้น
เออเราหนีดีกว่าจะก่อไปหารถเร็ว
ทำไมนะไม่ชอบราคาเต็มเหรอ
ไม่ใช่รถแบบนั้นไม่ใช่รถราคา
โอ้นี่นี่ฉันเจอแล้วพวกนายทางนี้
ว่านั่นคืออะไรอ่ะเขาบอกเป็นเช็ค
เออบ้านหรือเปล่า
มันเขียนว่าเช็คคืออะไร
ไอ้ที่มันตัวเขียวๆไงเจ้ากบ
นั่นมันเช็ค
เอออะไรมาล้มอยู่ตรงนี้อะไรเนี่ย
อะไรอะไรโอ้ยรถรถรถ
เอ้ยรถมาระวังรถมา
ว้ายโอ้
รถรถ
โห
อุ้ยหูชนสัตว์ไปด้วย
โอ้ยมันน่าจะเป็นร้านค้าเนี่ย
อ่า
อ๋อเราสามารถใช้อัปเกรดพวกนี้ได้เหรอนี่ไงห้าสิบห้ากระดูกเพื่ออัปเกรดวะแต่ว่าเขาให้เราซื้อกระดูกได้ด้วยโคตรเท่ไหนร้อยกระดูกเท่าไหร่เจ็ดสิบโรสบัก
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยเจ้า
แล้วตัว
ย
กบระวัง
แล้วตัวแล้วตัวนี้แล้วตัวนี้ว้ายว้ายวันนี้
ตัวอะไร โอ้โหน่ากลัวเราอยู่ดาวอะไรวะเนี่ยมีแต่ตัวได้แปลกๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เอ้ยไม่มีปกติสักตัวเลย
โอ้
เฮ้ยดึงพลัก
ย
จอดเถอะเออ
เออ
เอ้ย
มาที่นั่งลังเขาเตรียมให้เราแล้วจ่ายเงินหูจ่ายดีป่าวะ
ผ้าพันแผลอีกแล้วจ่ายจ่าย
อ๋อจ่ายคนเดียวก็ได้นี่นาฉันเห็นเอเลี่ยนจ่ายแล้วฉันก็ไม่ต้องจ่ายด้วยอ่ะ
อย่าจอดำเอ้ยได้ไปว่ะได้ไปแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยขอไปจนถึงหมื่นเมตรเลยได้ไหมอ่ะ
ใช่แล้วอยากเช้าเร็วๆด้วยอ่ะเอ๊ะเล่นนายเลงรอเลยเหรอ
ฉันถือเลยเผื่อเขาตุกติก อย่าบอกจอดตรงนี้
จอดตรงนี้แน่นอนนั่นไง
เฮ้ยขี่ไปต่อได้อยู่ <laughs> ไปแล้ว
อ้าวฉลามไปอ่ะ
เฮ้ย
โดดลงแล้วโดดลงแล้ว
สถานีตำรวจเราเรามาแจ้งตำรวจไหมโดนพวกไอ้นี่โจมตี
เฮ้ยสถานีตำรวจ โอ้ยมีคนโจมต
ใช่ ใช่ว่าเรามาส่งเอเลี่ยนมากกว่าเพิ่งยิงตำรวจไปเองไม่ใช่เหรอ
ี
เออมีกระสุนเก็บกระสุนไปแล้วแล้วเราก็สามารถเอ้ยพลิกล็อกได้นี่ไง จึ๊บ กดแบบนี้เหมือนเกมพวก Dandy World อ่า
โอ้ยฉันพลิกเสร็จแล้วอ้าว
แล้วก็มีส้วมสกีบิดี้ให้เรา
เฮ้ยนี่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 
มาแล้วฮัลโหล
ดึงพลักครับดึงพลักดึงพลัก
เออ
จอดแล้วจอดแล้วมา
เอ
แล้วดูที่นั่งที่นั่งพิซซ่า
อ
มันบอกว่ามนุษย์แพะอาจจะจับคุณได้ดีกว่าต้องระวัง
แต่ผมควรจะระวังหน้าคุณมากกว่าเพราะหน้าคุณก็น่ากลัวเหมือนกันคนขับอะ
เป็นหมูก็ไว้ใจไม่ได้
ทุกคนอยากกินไหมครับพิซซ่าหน้าเอเลี่ยน
ฉันว่าพิซซ่าหน้าตูดเอเลี่ยนมากกว่าเนี่ย
เฮ้ย
เออน่าจะแบบแข็งแล้วก็ texture กรุบกรอบ
มันยิงมันยิงมันยิง
นี่ยิงเลยครับผมมีเออกวางชนโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ระวังโดนชนระวังโดนชน
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
มีมีมาต่อมีมาต่อระวังระวัง
นี่นะวิ่งสับหัวเลยโอ้โหวิ่งตามไปอ้ารถชน
สับด้วยสับด้วยสับด้วย
ไอ้
โอ้ย เอเล่นโดนกวางเหรอ
โอ้ยจะโดนกวางเขวียดอ่ะ
เฮ้ยเจ้ากบระวังเจ้ากบ
โอ้ยระวังระวังระวังมีรถมาจอดเถอะโอ้ยจอดแล้วตัวไอติมรถไอติม
มาขึ้นรถไอติมเลยเอ้ยมีกล่องมีกล่องมีกล่อง
โอ้ย ให้เขาให้โอ้ยให้กันโอ้ยเอเลี่ยนข้างหลัง
ไอ้กล่องกระสุนมา
โอ้กระสุน
ข้างหลัง
กระสุนกระสุนกระสุน
แล้วระหว่างนี้มีคนมาโจมตีเป็นอะไรกับเรานักหนาเออ
แกมันละทีอะไรเย่
พอเรากำลังทำอะไรอยู่อีกคันก็มาแล้วอ่ะ
รถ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  มามามา
โอ้โหให้กระสุนอีกแล้วให้กระสุนอีก
อ้าว
อ๋อเป็นรถให้ของแน่นอนเลยว่ะจอดเถอะครับ
แล้ว
please จอดเถอะอ่า ไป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 ดูหน้าคนขับแต่ละคน
ไม่มีคนปกติสักคนเลย
เฮ้ยพวกนายขึ้นรถคนอื่นแล้วอ่ะถืออาวุธรอไปเลยนะต้องบวกแน่นอน
เฮ้ย
ว้าย
ตัวอะไรใหญ่จังเลยเนี่ยโอ้
เฮ้ยกวาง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 
กวางยักษ์
โ
โอ้ย
หมี
ห
หมี
ด้วย เอาเอาเอ้ยเจ้ากบมันทางตันแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ฉันยิงฉันยิงอยู่เจ้ากบฉันยิงช่วยอยู่
โอ้ ช่วยได้ฉันนะเมื่อกี้ติดกระจกติดกระจกร่องหน
โอ้เจ้าหมีเจ้าหมีเจ้าหมี
เออหมีตายแล้วหมีตายแล้ว
ช่วยฉันด้วยโอ้ยเรียบร้อย
เออ
ไม่นะกระสุนฉันจากห้าสิบตอนนี้เหลือสองมันมืดแล้วทำไมตอนเช้ามันมันแบบว่าเร็วกว่าตอนมืดวะ
โอ้ย แล้วดูท้องฟ้าดิวันนี้ท้องฟ้าไม่ได้มืดแต่ว่าเป็นเป็นสีฟ้าฟ้า
อ้าวไม่งั้นเขาจะได้ท้องฟ้าเลยไง
แล้วเราถึงหมื่นแล้วนี่นะ
โอ้นี่ไงหนึ่งหมื่นแล้ว
ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง
โอ้ย
บ้านต้นไม้
เลย
นี่ขึ้นบ้านต้นไม้เลย
บ้านต้นไม้
เออไปดูดิ
ตูดฉลามใหญ่มาก
เฮ้ยมีมีใครทุกคนอยู่ใช่ไหม
มีเตียงนอนมีฉันอยู่นี่แหละฉันอยู่ข้างบน
นายขึ้นมาเร็วจังเลย
ไม่มีอะไรเลยอ่ะพวกนายไม่มีของฟาร์ม
ว้ายว้ายโอ้ยตัวขาวๆจะก่อเห็นเปล่าโอ้ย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 
อะไร โอ้โห ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้จัดการเลยตัวนี้
โอ้ยวันนี้จะกรอบ
เดี๋ยวนะตระกูลฉันหรอ
เออตระกูลนายอ่ะฆ่าเลยละกันฮะ
ผีผีเสื้อยักษ์
โอ้ยอย่าทำอย่าทำ
ไอ้พวกนายพวกนายมาดูนี่ดิผีเสื้อยักษ์เว้ยเจ้ากบอาหารของนายเลยไปกินเลย
ตัวนี้กินไม่ไหวฉลามใหญ่เกิน
จอนไหนครับ
ไม้จอดเอเลนจะทดสอบว่าไม้ตอกตะปูจะตีหัวนายเข้าไหม อืม เหมือนจะไม่เข้าเลยว่ะ
ก็หัวฉันแข็งไง
นายจะต้องใช้ตะปูที่ทำจากไวเบเนียมนะถึงจะตีเข้าอ่ะ
กระดูกแยกกันนะคะผมไม่รวมกันจอเธอพลีอ้าว
ว้ายเจ้าเราชนเลยโอ้โห
จอด
โอ
ไอหมอ้นี่
ยขับรถภาษาอะไร
นี่ยิงเลย ยิงเลยยิง
จอนะครับอย่าเลี้ยวชนเราเฮ้ยเอาว่ะ
โอ้ยจอดแล้วจอดแล้ว
เอเล่นกี่เป็นไงเอ้ยเฮ้ย
อ๋อเจอหมาจริงๆด้วย
เป็นไงไม่รู้ฉันหนีเอากันโอ้
โอ้
โอ้
ย
โห
ยต้องสู้กับไอ้พวกนี้ด้วย
เอาแล้วคนพวกนี้เขาเออเขาล่าเรา
อะไรอะพวกนี้อยู่ก็ตีเราอะเฮ้ยเอเลี่ยนเราเจอกับจระเข้
เอ
โอ้ย
้ยตัวมันเริ่มเลยเย่
เดี๋ยวเต่านี่ว่ะ
อ้าว
อ้าวนายตัดแว่นด่วนเลยเห็นเต่าเป็นจระเข้
โอ้ยรถรถรถ
เหมาะ รถแรกเจ็ดเอาแล้วชนเต่าไปดูเลย
อาชนเต่าเต่ากระเด็น
อ้าว
โอ้ยเอาอีกแล้วโอ้
เอา
โอ
ย
จะตายเล้ยเอาโดนชนตายเลย
เอาไม่นะฉลามเฮ้ยรับผิดชอบฉลามด้วย
no ไม่นะฉลาม
เออพวกนาย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอเลนเราต้องไปกันสองคนเราต้องทิ้งเพื่อนไว้นี่ไปแล้วฉลามไว้เจอกัน
โอ้ย เขามีห้องน้ำอยู่ข้างบนด้วยอ่ะ
อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวพวกนา
เออปล่อยไว้เนี่ยแหละบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยมาเก็บศพอ่ะ
ย
ลาก่อนเดี๋ยวเราจะมาฝังศพนายทีหลังเอเลี่ยนเลือดช้างโคตรน้อยเลือดนายโคตรน้อยนายมีแผลไหมเอ้ยไม่ใช่มีที่รักษาแผลไหม
ฉันไม่มีเลยอ่ะที่รักษา
เขาปล่อยเราลงตรงนี้แล้วเอ้ยเอ้ยจระเข้ของจริงจระเข้ของจริงจระเข้ของจริง
ไปจระเข้จระเข้ของจริง เอา เอาจะกบปืนนายไปไหนอ่ะ
ปืนชักกระสุนเลยเดี๋ยวดูก่อนอ๋อมีอยู่มีอยู่โอเคยิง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 เอเลี่ยนเร่งรถเร็วโอ้ผมเจ็บครับช่วยผมด้วย
ยิงเลยดิ พาพวกผมไปโรงพยาบาลที
ใช่แถวนี้มีไหมโรงพยาบาลน่ะอุ้ยบ้านผู้คนติดต่อกันเอ้ยเจริญมากแถวนี้
เฮ้ยอย่าบอกนะเราอยู่ในเมืองแล้ว
แล้วเขาปล่อยเราลงตรงนี้พอดีเหรอเอ้ยลองไปสำรวจดูมีเป็นอะไรที่ร้านซ่อมรถหรือเปล่าแล้วก็มีเหมือนโบสถ์ตรงนั้น
เฮ้ย ร้านซ่อมไม่มีของเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้หลายตัวเลยหลายตัว
โอ้ยอะไรจะกบอะไรโอ้ยโอ้ยเพียบเลยเพียบเลยร้านเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ เฮ้ยโอ้โหเยอะจริงเยอะจริง
โอ้โห
ว้าวว้าว
โอ้โห
ว้าว
เรียบร้อยเลยฉันว่า
เฮ้ย เอ้ยฉันทำไงดีฉันทำไงดี
สู้ต่อไป
อ้า
โอ้โหโดนรถ ไม่นะทุกคนการเดินทางเราอยู่ที่หมื่นสามนะครับผมใครคิดว่าตัวเองมาไกลกว่านี้ได้ก็ลองมาเล่นดูแล้วกันไปแล้วละกันวันนี้บ๊ายบาย
บายบายนะทุกคนฉันเหงามากเลย
เออ bye bye พวกเราตามไปแล้วฉลาม
เออตามไปแล้วฉลาม
ยินดีรับนะสู่นรก
กบเลียนหลามไม่ใช่กบหลามเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่หลามกบเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่เลียนหลามกบแต่เป็นกบเลียนหลามกบเลียนหลามกบเลียนหลามไม่ใช่กบหลามเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่หลามกบเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่เลียนหลามกบแต่เป็นกบเลียนหลามกบเลียนหลาม